สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะนภัสสรศิริไพบูลย์ทรัพย์อยู่ EBA ปี 2 ค่ะ
ชื่อติณธัญวังรัตน์นะครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ BE ที่ธรรมศาสตร์ครับผมปี 2 เราจะเน้นเป็นตัว Econ จ๋าๆเลย ไม่ใช่ Business Econ หรือว่าไม่ใช่ Econ เพื่อการประยุกต์ขนาดนั้น ตัววิชาบังคับเนี่ยจะเป็นเศรษฐศาสตร์จุลภาคเศรษฐศาสตร์มหภาค
ก็คือจริงๆ เหมือนที่ทุกคนรู้กันเลยว่ามันก็จะเรียนแบบว่าเกี่ยวกับการ allocate resource ให้เกิดแบบ max profit อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะมีแบ่งออกไปอีกว่าแบบเป็น firm max profit หรือว่าเป็น max welfare อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Contemporary Economic Issue อะไรเงี้ยคือโอเคชื่อวิชามันอาจจะดูกว้างมากเลยนะ แต่ว่าด้วยตัวอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่น่าสนใจแล้วก็สอนให้เราทำอะไรเยอะ เพราะว่าเป็นวิชาที่ต้องทำ research paper ด้วยต้องทำ report ต่างๆ ส่งเขา แล้วมีการ present เกิดขึ้นในวิชาด้วยอะไรเงี้ยครับ
เราชอบแบบmicro economics ค่ะ micro จะวิเคราะห์เป็นแบบเกี่ยวกับแบบ เรื่องเล็กๆอะค่ะ แบบว่า consumer max profit อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบ firm max profit จะเป็นแค่ประมาณนั้น
มีครับ BE มีแลกเปลี่ยนส่วนใหญ่ก็จะไปกันประมาณปี 3 ปี 4 จะเยอะที่เป็นเรื่องของแลกเปลี่ยน ก็จริงๆหลักๆเนี่ยจะเป็นยุโรปก็เยอะเหมือนกันมหาลัยค่อนข้างเยอะมีพวกแบบโอเคอังกฤษอเมริกาเยอรมัน ต่างๆเนี่ยมีเนเธอร์แลนด์ อะไรก็มีครับ
จะได้ไปช่วงปี 3 กับปี 4 ค่ะเลือกได้ เป็นปี 3 เทอม 1 ก็ได้ ปี 3 เทอม 2 ก็ได้ หรือว่าปี 4 เทอม 1 ก็ได้ ส่วนมากจะเป็นประเทศแถบยุโรปอะค่ะ แล้วก็แต่ว่าจะไม่มีอังกฤษ แล้วก็จะมีอเมริกาค่ะ แล้วก็แบบมันจะเป็น U rank สูงๆทั้งนั้นเลย ถ้าฝั่งเอเชียจะมีเกาหลี สิงคโปร์ ญี่ปุ่นประมาณเนี้ยค่ะ มันจะมีแบบรับน้องเยอะมาก รับน้องบ้านแบบเป็นของทางมหาลัยอะค่ะ แล้วก็รับน้องของคณะ แล้วก็มีแบบ orientation ของแบบเฉพาะหลักสูตร EBA อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี Freshie Game Inter Game อะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีพวกแบบโอเคค่าย 2B2 ที่แบบเหมือนเป็นค่าย one day เนี่ย one day camp ให้กับน้องๆเขียนใบสมัครเข้ามา แล้วก็เข้ามาดูคณะมีกิจกรรมแนะนำวิชาเศรษฐศาสตร์ มี class simulator ด้วยเชิญอาจารย์มาสอนคลาสเล็กอะไรอย่างเงี้ย
EBA นะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นสังคมที่เล็กๆอะค่ะ แต่ว่าเราก็ยังได้รู้จักกับภาคไทย มีความเป็นพี่เป็นน้อง เราจะแบบสนิทกับรุ่นพี่เยอะอะไรเงี้ย
ไม่ได้แข่งกันเรียน ไม่ได้แข่งกันทำงาน ก็คือช่วยกันทำใครได้ก็ช่วยดูแลคนอื่น บางทีแบบไม่ต้องสนิทมากเลยก็ได้แค่เรารู้จักให้เขาไปช่วยคือเขาก็แบบเขาก็ช่วยเรา เข้ามาเรียนเถอะจริงๆแบบ BE อะไรเงี้ยดีอยู่แล้ว เรามีรุ่นพี่ที่จบออกไปแล้วไปทำงานแล้ว connection เรากว้างแล้ว รุ่นพี่หลายๆคนเขารู้ อาจจะรู้อาจจะเป็นคนสัมภาษณ์เราว่าเรามาจาก BE พี่ว่าน้องทุกคนทำได้แบบพี่เองเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ใช่คนเก่งมากเลยพี่แบบเรียนกลางๆมาตลอดเลยพี่ก็ยังทำได้ตอนนี้แบบหลายๆคนพี่เชื่อว่าคงขยันกว่าพี่อยู่เยอะมากอะแต่ตอนแบบพี่อ่านมาสอบมาเลยพี่ก็เรียนเรียนเล่นๆของพี่พี่ก็ยังติดรู้สึกว่าเราแบบอย่ากดดันตัวเองมากยิ่งกดดันตัวเองมันทำให้เราเครียดมากจนเกินไปว่าเราทำได้อยู่แล้วถ้าเราตั้งใจจริงๆยังไงเราก็ทำได้
คือเราอ่ะก็สอบ SAT หลายรอบเหมือนกันดูแบบคะแนนเราก็ไม่ได้สูงนึกออกว่าตั้งแต่แรกเราแบบค่อยๆปั่นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันเราก็สอบแบบ4-5รอบอะไรเงี้ยแบบเพื่อนเราก็สอบหลายรอบเหมือนกันเรารู้ว่าแบบกว่ามันจะแบบได้คะแนนอ่ะมันยากมากอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะกำลังท้ออยู่แต่ว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่แล้วขอให้แบบสู้ต่อไปนะคือแบบไม่ใช่แค่น้องคนเดียวที่แบบผ่านความยากลำบากมาอะไรเงี้ยคือแบบพี่ทุกคนเขาก็แบบผ่านจุดน้องมาก่อนแบบวันหนึ่งน้องอาจจะมาแบบมาอยู่ในจุดเดียวกับพี่ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งท้อนะคะ